มือถืองบ ห้าพัน บาท ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ได้ทำซะนานเลยนะครับสำหรับมือถืองบ ห้าพัน บาท หลายๆคนเนี่ยก็เรียกร้องนะครับ เพราะว่าอยากได้มือถือใหม่กันใช่ไหม วันนี้ผมหามาให้ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับผม ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยนะครับ ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เนี่ยไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดซื้อจากลิงก์ของผมเนี่ย ผมก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รุ่นแรกนะครับผม Motorola E สี่สิบ สำหรับรุ่นนี้นะครับมากับกล้อง สาม เลนส์นะครับสูงสุดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล หน่วยประมวลผลรุ่นใหม่นะครับเล่นเกมลื่นไหล มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานสุดๆเลย กับราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Motorola รุ่นนี้เนี่ยจะให้หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี และเราจะสามารถรับชมสิ่งต่างๆ ได้อย่างไม่มีสะดุดเลยนะครับ เพราะว่าเขาใส่ refresh rate มาให้ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ อีกทั้งยังดู entertainment ต่างๆ เนี่ยได้อย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ บนจอ หกสิบห้า นิ้วแบบ Max Vision ด้วย ความละเอียดให้มาที่ เอช ดี Plus นะครับ แบบกว้างพิเศษเลย หน่วยประมวลผลในรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ Unisoc ที เจ็ดร้อย นะครับผม เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ซี พี ยู แบรนด์นี้สักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าก็จะมีหลายๆรุ่นนะครับที่รุ่นเล็กๆเนี่ยเริ่มเอามาใช้กันเยอะแล้ว ตัวนี้เนี่ยจะให้ความเร็วมาที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมให้มา สี่ กิก ความจุให้มาที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ แรงเพียงพอที่ทำให้คุณเล่นเกมได้ลื่นๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าความแรงเนี่ยเทียบเท่ากับ Helio จี แปดสิบ เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ Helio จี แปดสิบ หรือเคยลองจับมาเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจว่าแรงพอสมควรเลยนะ มาดูในเรื่องกล้องนะครับผม Motorola E สี่สิบ เนี่ยจะให้กล้องมาทั้งหมด สาม ชิ้นเลนส์นะครับ ความเร็วสูงสุดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล นอกจากนี้ก็ยังมีเลนส์ macro นะครับ แล้วก็เลนส์ depth sensor ที่เอาไว้ถ่ายกันชัดหลังเบลอเนี่ยอย่างละ สอง ล้านพิกเซลมาด้วย กล้องหน้านะครับผมเป็นกล้องหน้าเซลฟี่ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล มีโหมดปรับแต่งใบหน้าริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำต่างๆเนี่ยแบบอัตโนมัติเลย แบตเตอรี่นะครับให้มาสนุกได้ยาวนานมากๆเลยนะครับที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เขาเคลมว่าจากการชาร์จเพียงครั้งเดียวด้วยนะครับผมสามารถ stream เพลงเนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบหก ชั่วโมงเลย หรือว่าจะรับชมวิดีโอเนี่ยได้นานถึง สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่จะเป็นที่น่าเสียดายก็คือเขาไม่ได้ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้นั่นเอง โอเค มาดูสเปคอื่นๆของรุ่นนี้ที่น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้จะให้สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผม ใส่ได้ สอง ซิม รันบน Android สิบเอ็ด นะครับ กับราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อย่างที่บอกไปว่าราคาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับผม บางวันเนี่ยอาจจะราคาแพงกว่านี้ บางวันอาจจะราคาถูกกว่านี้นะครับ แล้วแต่เขาจะตั้งราคามาเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันเป็นราคาออนไลน์เนาะสำหรับ Motorola E สี่สิบ นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือที่ต้องใช้งานแบตอึดๆนะครับผม ใช้งานได้ทั้งวัน ได้หน้าจอที่ลื่นไหลด้วยนะครับ ในราคานี้นะ สี่พันห้าร้อย เอง และถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นเกมเนี่ย ก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลเช่นกันนะครับผม ส่วนเรื่องของกล้องเนี่ย ผมเฉยๆนะ ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้สวยอะไรมากมาย มาดูในรุ่นที่ สอง ของวันนี้นะครับ Tecno Spark เจ็ด Pro รุ่นนี้โดดเด่นด้วย ซี พี ยู สุดแรงนะครับ เหมาะกับการเล่นเกมในงบประหยัดมากๆ อีกทั้งยังได้หน้าจอที่มีความลื่นไหล แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยสามารถถ่ายในที่มืดได้อีกด้วย กับราคาเพียง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Tecno Spark เจ็ด Pro นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ให้มาถึง หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดที่ เอช ดี Plus เหมาะกับการเอามาเล่นเกมดูหนังสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าจอใหญ่มากๆ และยังมาพร้อมกับความลื่นไหลถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วย ทำให้เราใช้งานได้อย่างราบรื่นและก็ลื่นไหลเนาะ หน่วยประมวลผลนะครับ ซี พี ยู ที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็น Helio จี แปดสิบ นั่นเองนะครับ วิ่งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ กราฟิกของเขาเนี่ย overclock มาที่ เก้าร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับ จึงทำให้ Spark เจ็ด Pro เนี่ยสามารถใช้งานแล้วก็เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากๆด้วย พร้อมยังให้แรมมาถึง สี่ กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ความจุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะครับ ให้ความจุมาเยอะมากๆเลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ลงมือถือเนี่ยได้เยอะจริงๆ เรื่องของกล้องนะครับผมก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ กล้องเนี่ยให้มาถึง สาม เลนส์เนาะ สูงสุดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีเลนส์ เอ ไอ มาให้ด้วยนะครับ ที่ช่วยเพิ่มความสว่างให้กับสภาพแวดล้อมในที่มืดนั่นเอง แล้วก็ยังมีกล้องถ่ายหน้าชัดหลังเบลอใส่มาให้อีกเช่นกันนะครับผม มีโหมด Super Night นะครับ ช่วยถ่ายในที่มืด มีโหมด Night Portrait นะครับ แยกมาอีกโหมดหนึ่งเลยนะสำหรับถ่ายภาพบุคคลนั่นเองนะครับ ให้หน้าเราเนี่ยสว่างขึ้นด้วย มีโหมด Video Beautify นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่ช่วยปรับหน้าเนียนหน้าสวยให้เป็นธรรมชาตินะครับ เมื่อเราถ่ายวิดีโอนั่นเอง และยังสามารถถ่ายภาพ slow motion ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรมต่อวินาทีอีกด้วย เรียกได้ว่าจัดเรื่องกล้องมาให้เต็มๆเลยนะครับผมสำหรับราคานี้ แบตเตอรี่นะครับผมให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานข้ามวันเลย และยังบอกอีกนะครับว่าสามารถวางทิ้งไว้เพื่อ standby เนี่ยได้ถึง สิบสี่ วันเลยทีเดียว แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนเดิมนะครับ ที่ไม่ให้ระบบชาร์จเร็วมา Tecno Spark เจ็ด Pro นะครับผม สเปคอื่นๆของเขาเนี่ยก็จะให้สแกนลายนิ้วมือมาที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ใส่ซิมได้สองซิมนะครับผม แล้วก็รันบน Android สิบเอ็ด กับราคาเพียง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รุ่นนี้เหมาะกับคนที่ไม่ยึดติดนะครับผม เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใหม่มากๆนะครับสำหรับหลายๆคนเลย แต่จะบอกว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยสมเหตุสมผลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหน้าจอที่ให้มาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยทำให้เราใช้งานได้อย่างลื่นไหล ซี พี ยู Helio จี แปดสิบ เนี่ยแน่นอนว่าเล่นเกมได้ดีนะครับผมใช้งานได้เร็วแรงนะครับ แล้วก็ตัวกล้องที่เขาใส่มาให้เนี่ยมีฟังก์ชันมาอย่างจัดเต็มมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยแบตอึดมากๆด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับงบไม่เกิน ห้าพัน บาท รุ่นที่ สาม ของวันนี้นะครับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เรียกได้ว่าฮอตจริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เขาทำการตลาดได้ดีมากๆจริงๆนะครับ และแน่นอนนะครับผมที่เขาขายดีขนาดนี้ไม่ได้มาพร้อมโชคช่วยแน่นอนนะครับ เพราะว่าสเปคต่อราคาที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มจริงๆนะครับ แต่จะคุ้มแค่ไหนเนี่ยเราไปดูกันนะครับผมกับราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท ราคาขึ้นขึ้นลงๆนะครับผมไม่ได้ราคานี้เป๊ะๆนะ ตัวหน้าจอของเขานะครับผมเป็นรุ่นแรกเลยในคลิปนี้นะครับที่ให้หน้าจอ Full เอช ดี Plus มานะครับผมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากๆเลยที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะ ใครชอบจอใหญ่ๆเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลยนะครับ และยังใส่ความลื่นไหลมาให้ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ใส่ใจในดวงตาของเราด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นจอที่ช่วยลดแสงสีฟ้าอีกด้วย หน่วยประมวลผลนะครับผมก็เรียกได้ว่าให้มาอย่างจัดเต็มเลยนะครับ กับ MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นั่นเองนะครับ ความเร็ววิ่งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ พร้อมกับให้แรมมาถึง หก กิกะไบต์เลยนะครับ แล้วก็ความจุเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลย เรียกได้ว่าให้มาเยอะมากๆจริงๆนะครับผม ซี พี ยู แรงนะครับ แรมเยอะ ความจุเยอะนะครับผม สุดมากๆจริงๆนะครับในรุ่นนี้เล่นเกมใช้งานทั่วไปลื่นไหลแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ในเรื่องของกล้องนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยให้ความละเอียดสูงสุดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ค่า F เนี่ยให้มาถึง หนึ่งจุดหก เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยก็จะถ่ายภาพได้อย่างคมชัดเลย ฟีเจอร์ที่เขาใส่มาให้ในกล้องรุ่นนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือฟีเจอร์ที่จะสามารถจับดวงตาของเราได้นะครับก็คือจะโฟกัสดวงตาของเราไว้อยู่ตลอดเวลาทำให้ใบหน้าเราเนี่ยชัดตลอดเวลานั่นเองนะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ สอง เค นะครับรุ่นหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือเขาจะถ่ายวิดีโอได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับผมก็คือ Full เอช ดี เท่านั้นแหละรุ่นนี้เนี่ยยังรองรับการถ่ายภาพ slow motion ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรมอีกด้วยนะครับผมกล้องหน้ารุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับรองรับการถ่ายภาพแบบมุมกว้างด้วยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเซลฟี่ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ยใบหน้าของเพื่อนๆเนี่ยก็จะดูโดดเด่นเหนือใครเลยแบตเตอรี่นะครับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยจะให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Power Marathon อีกด้วยที่จะช่วยให้คุณเนี่ยใช้มือถือของคุณได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับและยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จเร็วนะครับที่ สิบแปด วัตต์อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าสามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ในระยะเวลาเพียง ห้าสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่ให้ระบบชาร์จเร็วมาในคลิปนี้เลยนะครับในรุ่นที่สาม สเปคอื่นๆของ Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยก็คือได้สแกนลายนิ้วมือมานะครับผมและที่สำคัญเนี่ยได้ลำโพงคู่มาด้วยนะครับผมกับระบบเสียง ดี ที เอส นั่นเองนะคุ้มมากๆเลยนะครับราคานี้ใส่สองซิมได้นะครับผมรันบน Android สิบเอ็ด นะครับกับราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ร้านนะครับผมลองไปหากันดูอันนี้คือราคาบน Lazada นะครับสำหรับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือแบบครอบคลุมอะทางหน้าจอคมนะครับ Full เอช ดี Plus ตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับ ซี พี ยู แรงๆเลยนะครับ เล่นเกมได้ดีมากๆ ให้ความจุมาเยอะ ให้แรมมาเยอะนะครับ กล้องสวยคมชัด พอดีพอดีนะครับ กับราคานี้ มีระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะครับผม และยังใส่ลำโพงคู่มาให้อีกนะ <laughs> คุ้มไปไหนนะครับผมรุ่นนี้เนี่ย อ่ะมาถึงรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินแบรนด์นี้เนี่ยกับทีวีนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะทำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ในรุ่น ที ซี แอล ยี่สิบ อาร์ ห้า จี รุ่นนี้เนี่ยจะโดดเด่นด้วย ซี พี ยู ที่ให้มาถึง เจ็ด นาโนเมตรนั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าประหยัดแบตกันสุดๆเลย และเป็นรุ่นเดียวนะครับในคลิปนี้ที่รองรับ ห้าจี ด้วย <laughs> เดี๋ยวบอกได้คำเดียวว่าในงบนี้นะครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หาไม่ได้แล้วนะครับที่จะรองรับ ห้าจี มาดูที่ตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียดให้มาที่ เอช ดี plus นะครับ แน่นอนนะครับ ใส่ความลื่นไหลมาให้ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ใส่มาให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ในคลิปนี้ หน่วยประมวลผลนะครับที่ใส่มาให้เนี่ยก็คือ Dimensity เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ ผลิตบนสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าประหยัดแบตนะครับ รองรับ ห้าจี หนึ่งเดียวในคลิปนี้เลยนะครับ และจะบอกว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมโซเชียลต่างๆเนี่ยไม่หวั่นนะครับผม นี่ผมงงมากเลยนะว่าทำราคานี้ออกมาได้ไงนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ยึดติดกับแบรนด์นะครับผม ลองไปศึกษาเรื่อง warranty หรือว่าประกันกันดูนะครับแต่ในเรื่องของกล้องเนี่ยก็อาจจะดู drop กว่ารุ่นอื่นไปหน่อยนะครับผม เพราะว่าถึงจะให้มาทั้งหมด สาม เลนส์เนี่ย แต่ว่าสูงสุดแค่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับผม ใครต้องการกล้องที่แบบมีโหมดที่คมชัดนะครับ ถึง สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ล้านเนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับผม แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะกว่าเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับผม ถือว่าใช้งานได้ทั้งวันเช่นกันนะ แล้วก็ยังใส่ระบบชาร์จเร็วมาที่ สิบห้า วัตต์ด้วยนะ อันนี้คือยังดีนะครับที่ใส่มาให้นะ น้อยกว่า Infinix เพียงแค่ สาม วัตต์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ สเปคอื่นๆของรุ่นนี้นะครับผมจะให้สแกนลายนิ้วมือมาเช่นกันนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะใส่ได้แค่ซิมเดียวนะครับผม รันบน Android สิบเอ็ด นะครับผม กับราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม วันนี้แรปมากๆเลยนะครับ <laughs> พูดเร็วสุดๆเลยนะครับ เอาจริงๆนะครับผมสำหรับ ที ซี แอล ยี่สิบ อาร์ ห้าจี รุ่นนี้เนี่ย ผมเป็นงงนะครับผมราคานี้ทำได้ยังไงกับ ซี พี ยู Dimensity เจ็ดร้อย ขนาดนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Oppo Vivo Samsung นะครับผม <laughs> บอกได้เลยว่าค่าการตลาดล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ที ซี แอล ทำราคานี้ได้เนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่าคุ้มอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้มือถือที่รองรับ ห้าจี นะครับ ซี พี ยู แรงเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลเนี่ย รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ สี่ รุ่นที่ผมเอามาแนะนำในคลิปนี้ แน่นอนว่าจะมีรุ่นอื่นที่เพื่อนๆอาจจะบอกว่าทำไมไม่เอารุ่นนู้นรุ่นนี้เข้ามาในคลิปนี้ด้วยอ่าก็ผมชอบแค่สี่รุ่นนี้แล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำรุ่นอื่นนะครับในงบไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยก็สามารถแนะนำเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมไม่ปิดกั้นอยู่แล้วนะและอย่างที่บอกไปนะครับผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยนะครับไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ากดสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมวางมาเนี่ยผมก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆด้วยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากจะให้ทำงบในราคาไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย